สวัสดีครับ ชาว IRUNA ทุกท่านครับอยู่ผมครับ JNXC ครับผม วันนี้ก็คือมาสอน trick การ ปาม้านะครับ แบบ คนตะบี้ตะบันจะฟาร์มนะครับผมฟาร์มเวล <laughs> damage คือไม่ถึงนะครับผมที่ได้ทำคลิปไปนะผมตีกบ one shot นะครับผม ก็เข้าแค่ 500,000นะครับผม 520,000นะพอดี ม้านี่คือมีเลือดทั้งหมดนะครับ อยู่ประมาณ 820,000นะครับผม ไม่รู้ทำไมมันต้องมีเศษ2หรือเศษ20,000อะไรเงี้ยหรือเศษ10,000อะไรเงี้ยนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรนะ ซึ่งผมได้คำนวณไปแล้วนะ ได้คำนวณไปแล้วนะครับผม ก็ถ้าในอนาคตผมอะไรยังไงก็คงไม่ถึงล้านอยู่ดีครับผม800,000ก็น่าไม่น่าจะถึงเหมือนกันนะ ถ้าเลเวลประมาณ350นะครับ370นี้ค่อย คิดไว้ที่หลังนะผมต้องรออีเวนต์เวลมาก่อนนะ ถ้าอีเวนต์เวลมาก็ประมาณสักสัปดาห์หนึ่งน่าจะตันนะผม โอ้โหเสียงรุนแรง เพราะมันเป็นวันเสาร์อะเนาะ <laughs> trick มาสอน trick ปลากันดีกว่านะครับผมแต่มันเป็น trick ที่ bot ไม่ได้นะ นินจาปลาพวกนินจาพวกอันนี้มันบอทยากนะ ไม่เหมือนนักแม่นนะผมนักแม่นผมก็ปล่อยบอทไว้อยู่นะ นักแม่นพดอะไรอย่างเงี้ยบอทง่ายนะผม พดนี่แค่กดตีอย่างเดียวก็ได้แล้ว <laughs> นะ มาดูนะครับผม เรียกลา อันนี้หยินหรือหยาง หยินเนาะ มือแยกล่างเด้งมานาปลาผม1 2ตูม ตูม นะครับผม ประมาณนี้นะ ก็คือไอ้ skill แยกล่างอันเนี้ย วิชาแยกล่างเนี่ยต้องกดตอนที่ mana ยังเด้งอยู่ด้วยนะ อย่างนั้นไม่ได้นะผม10 วินี้ต้องรีบกด นะครับผม งั้นตายงั้นมึงตาย เพราะ damage เนี่ย ขนาดร่างเดียวนะตอนที่ mana ไม่ได้ขึ้นอยู่แค่300,000เองนะ มันเหมือนกับว่า ทำให้ damage มันสุดมากขึ้นเนาะ1 2 3ผมเมื่อกี้นัดสุดท้ายเหรอยังดีมันตีไม่เข้าอย่างนั้นแตกไปแล้วเนี่ย มันตีตอนปลานัดสุดท้ายพอดี1 2บับครับ1โอเค นี่ประมาณนี้ครับผม ง่ายไหม เหมือนจะง่ายเนาะ นะ ชุดนี้ยังไม่ได้ตีบวกเลยนะไม่มีตังค์ซื้อโอริคารุกอนนะครับผม มันชื่อโอริคารุกอนป่ะ โอริครับคุ้ม ชื่อนี้เหรอ แต่เซิร์ฟ EN เนาะ เรียกอย่างนะผม ชอบมากเลยมาอยู่ใกล้ๆเนี่ย มันตีง่ายดี นะผม ถ้ามันอยู่ห่างกว่านี้มันต้องเดินเดินปุ๊บมันก็เดินตีมันก็โดน ตีก่อนนะ ตูมว่าแล้ว ไม่ทัน นัดสุดท้ายพอดี มันก็เลยกลายเป็นว่าโอ้เนี่ย เดี๋ยวเวลมันจะขึ้นละ นะผม จะแรงขึ้นอีกหน่อยนึงละ เดินอย่างนี้เอาเลยนะผม จะเดินตรงไหนอะไรยังไงก็มาร์กได้แล้ว ไม่ทันใจก็กดวิ่งนะ <laughs> นี่อะไร ฟังก์ชันเดส นะ มีคนหา <laughs> มีคนในกลุ่มมันบอกว่าหาไม่เจอ ผมยิ่งงงเลย เชื่อมันเถอะ ตามจริงไงลูกน้องก็ชุบได้นี่หว่า เฮ้ย อ๋อไม่ได้กดอันนี้ <laughs> ไม่ได้กดยินหยาง ก็ว่าอยู่ ทำไมมัน โอ้โหอันนี้ก็แยกร่างไม่ทัน แตกครับ เหมือนเล่นยากเลยเนาะ <laughs> เอาไว้โชว์แค่นี้พอละเราจะเวลต่อละ นะ ให้มันขึ้นประมาณสัก100อ่ะ100 100อีก20เนาะ100ก็ประมาณ18 16 8 18 18ก็ประมาณ300คิ300พอดี เอ้ย350พอดี ความแรงขี้จะได้เพิ่มขึ้น เป็นผลของหินสีอันนี้นะ ประตูนะผม ผู้พิทักษ์ประตูนะ หาในก่อนนี่ต้องพิมพ์คำว่าประตูนะผมผู้พิทักษ์นี่พิมพ์คำว่าผู้พิทักษ์ประตูนี่ไม่ขึ้นนะ <laughs> ไม่รู้ปัญหาเลย แล้วมาเจอใหม่คลิปหน้าผม คลิปนี้ <laughs> ต้องไปก่อนแล้ว เอ